อืมพี่น้องต้มหน่อไม้ ลืมบอกนะครับ สุดยอดเลยครับต้มหน่อไม้กับตำบักหุ่ง อืม อืม อืมหวาน ครับสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับมื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่านะครับมาครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันหลังเลิกงานนะครับผมเพิ่งเลิกงานมานะครับมาพร้อมกับบรรยากาศแบบค่อนข้างที่จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะมามาครับพี่น้องมื้อนี้สิพาตำบักหุ่งกินข้าวนะครับกินกับต้มหน่อไม้ครับไข่กับหยังนี่แหละพี่น้องมามาครับพี่น้อง ผมตำใส่บักพริกสดนะครับพี่น้องมื้อนี้นี่นะครับใส่พริกสดครับ ใส่ละใส่ผงชูรสลงจักหน่อยนึงนะครับพี่น้อง โอ้นะครับเพิ่งเลิกงานออกมานะครับมาเฮ็ดแนวกินข้าวมื้อนี้ กินง่ายๆเนี่ยแหละครับพี่น้องนะครับผมเห็นเอ่อหน่อไม้นะครับ ก็เลยว่าสิตำกินกับหน่อไม้นี่แหละ กับทอดไข่ ใส่มะเขือเทศลงไปครับพี่น้องนะครับ นี่ แล้วก็มีนี่ครับพี่น้องนะครับบักกอกนะครับผมได้บักกอกสุกมา โอ้ยนะครับใส่ตำบักหุ่ง อ่ะใส่จักสองหน่วยคือสิพออยู่ดอกนะครับ น้ำปลาร้าครับใส่ลงไป น้ำปลาครับ ตาลปี๊บครับ อ่ะเติมผงชูรสอีกจักหน่อยนึงครับ ยั่วซะก่อนครับพี่น้องบัดนี้ หอมบักกอกครับพี่น้องนะครับบักกอกสุกหอมหอม แล้วเราก็บักฮุงลงบัดนี้ครับนี่ ใส่ลงไปครับ ยั่วอีกรอบครับพี่น้อง โอ้ สีสันไหมพี่น้อง ตำใส่บักกอกในน้ำมันสีเหนียวเหนียวนะจักหน่อยหนึ่งครับ อ่ะลองชิมมาก่อนครับ อืมสุดยอดครับพี่น้องไปไปแซ่บๆน้ำกันมาเลยครับ เอามาพี่น้องมาเลยครับ โอ้ยนะครับ ตำใส่บักกอกน้ำมันก็จะแบบเป็นสีแดงๆสีแหล่ๆนะจังหน่อยหนึงนะครับพี่น้องมาบ่เป็นอย่างนะครับแห้งแสบนะครับ โอ้ย มาครับพี่น้องมาเนี่ยมากินข้าวน้ำกันบาดนี้ครับเป็นเมนูแบบง่ายๆเลยครับพี่น้องนะครับตำบักฮุงใส่บักกอกแซ่บๆเลยครับพี่น้องโอ้ขออนุญาตลงมือเลยแล้วกันนะครับได้ ได้ทอดไข่นะครับไข่เจียวนี่แหละพี่น้องนะครับกินง่ายๆครับมาเนี่ยมามาครับพี่น้องมา โอ้น้ำแบบ น่าสนใจครับน้ำตำบักฮุงไหม อืม ตำบักฮุงทอดไข่ ผักกับมี ผักกาดบ่ ตัวผู้นะครับผักกันจอง นะครับหรือว่าผักพายบ้านผมนั่นแหละครับทางอุบล อืมพี่น้องต้มหน่อไม้ ลืมบอกนะครับ สุดยอดเลยครับต้มหน่อไม้กับตำบักหุ่ง อืม อืม อืมหวาน เพิ่งเลิกงานมานะครับพี่น้องเนี่ย หน้านี้ก็จะเป็นหน้าแบบ ประกอบประกอบสุก เอามาประกอบอาหารได้หลายเมนูครับ ทั้งเห็ดส้มต้มปูต้มปลา ตำบักหุ่ง ได้เบิดทุกอย่างครับ อืม ไข่ อืม มาอีกแล้วครับพี่น้อง อืม ทำไมครับ อืม กวนกันเสมอเลย ผมว่า อืม จำน้ำโน้ๆครับ อืม บรรยากาศค่อนข้างที่จะ ครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง หน้าหนาวแนวไหนบุนี่เนาะครับ บ่เบิดฝนจ้าเถื่อ ว่านก็ตก อืม หนึ่งข้าวกินเองครับพี่น้องช่วงนี้ ไปซื้อข้าวเหนียวเหนียวกินกับบ่ได้ เสียดายเงินไหมครับ แถมกินบ่แซ่บพร้อม มีเวลากันหนึ่งกินเอา มึงนะ บักกอกสุกพอดีพอดี ภาษากลาง ภาษากลางเพิ่นเอิ้นผักกันจองนะครับแต่ว่าทางบ้านผมบ่ล่ะทางอุบล บ่ฮู้ว่าเป็นเบิดบ่นะครับอำเภอบุณฑริก บุณฑริกน่าจะรวย เพิ่นสิเอิ้นผักพาย นะครับ เอามาลาบก็แซ่บ ลาบกินคือลาบเท่านี่ไหมครับพี่น้องนะครับผู้ใดเคยกินนะ ใส่ผักแพรวหอม อืม หอมมะกอก อืม อืม ต้นนี้แก่พี่น้องขอไปครับ ล่มแล้วบ้านะ เสียงผ้าใบ ตีเวินๆอยู่ครับพี่น้อง เลิกงานมาเมื่อย ข้าวกับตำ หู ทอดไข่ สุดยอดครับพี่น้อง บ่ต้องเขาเรียกว่าไง บ่ต้องกินแบบเลิศหรูอลังการนะพี่น้องนะ ซ้ำเนี่ยแซ่บแล้ว อืม อืม บีจังเลยล่ะ น้ำมันแก่ อืม เสียงผ้าใบนะครับพี่น้องนะครับ ขออภัยน้ำนะครับแบบ มันเริ่มสีล่มนะครับ อืม บักขอก ใส่ก้อยกุ้งมาได้นะครับพี่น้อง อืม อืม นั่งอยู่ข้างบ้านครับพี่น้อง ถ้าเป็นกลางเว้นก็นั่งข้างบ้านเลยอยู่ แบบ มันบ่เหมือนแห้งนะครับ แต่ว่าทางกลางคืนเนี่ยแบบ มันนั่งบ่ได้ครับมันเหมือนเลย ถ้าถ่ายหลังเลิกงาน ยามมื้อแลง ก็ จะนั่งอยู่หลังบ้านมากกว่าครับ อืม แซ่บเป็นพิเศษเลยครับพี่น้องเนี่ย ตำบักหุ่งใส่บักกอก อืม คนก่อน คุณนะ มึงนะ อืม บ่ได้ใส่บักนาวนะพี่น้อง เขาใส่ส้มบักกอกแล้วบ่ได้ใส่บักนาวครับ อืม กินแล้ว เออมาแล้วเป็นมันๆเขา ผักกับกรอบๆครับ อืมมา อืม อืม ลืม บ่ได้ครับปุ่นมากครับพี่น้อง แต่ว่าซ้ำนี่ก็แซ่บอยู่ดอกครับ เดี๋ยวตำกับปุ่นรอบหน้าครับพี่น้องครับ เอาแบบตำกับปุ่นเพียวๆนะครับ อืม ผักกับกรอบๆ อืม อืม นอนนึง หวานดิ อืมไข่ ทอดมาสามหน่วยพี่น้อง <laughs> กินจนเบิด อืม ปาดนะครับพี่น้องแซ่บคักนะครับตำบักฮุง ใส่บักกอกแบบบักกอกมันสิมีรสชาติแบบส้มๆ หอมๆนะครับหอมๆเพราะว่ามันสุกเต็มที่แล้ว นะครับอู้แซ่บสุดยอดนะครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับเมนูตำบักฮุงใส่บักกอกอู้นะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม โดยดีเสมอมานะครับนี่แหละเนาะครับเนาะพี่น้องชีวิตลูกอีสานเฮานะครับมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับก็ไปอยู่ไสนะครับก็บ่เคยลืมนะครับอาหารอีสานบ้านเฮานะครับเนาะกินยามใดแซ่บยามนั้นนะครับโดยเฉพาะเมนูตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้องนะครับโอ้แซ่บนะครับผมก็กินดูขนาดเด้นะครับสำหรับตำบักหุ่งนะเลิกการเลิกงานมากก็มีแค่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อนะครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าบ่สุภาพ ขอโทษขออภัย ไว้ณที่นี้นำคือเก่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับมารอติดตามชมเมืองนะครับเนาะว่าผมจะเอาเมนูอีกอย่างมาฝากอีกสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ